ผิดเลี่ยงภาษีนางเอกดังถูกแบรนด์ดังถอดกองซีรีส์ประกาศปลดแล้ว จากกรณีข่าวนางเอกดังแดนมังกร หยวนปิงเหยียน ถูกตรวจพบว่าเลี่ยงภาษีส่วนบุคคลช่วงปี 2019-6/2021 ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่ บริษัทโชชิงลี่เหยียน คัลเจอร์มีเดีย LTD ทำให้ถูกปรับเป็นเงิน 978,000 หยวน คิดเป็นเงินไทย 5,184,102 บาท ขณะเดียวกันมีรายงานว่าหยวนปิงเหยียนได้ลาออกจากทุกตำแหน่งในบริษัทแล้ว ซึ่งตำแหน่งกรรมการบริษัทและผู้จัดการของบริษัทเป็นจางฉุนเข้ารับหน้าที่แทน ส่วนตำแหน่งผู้ถือหุ้นรายใหญ่เปลี่ยนเป็นกู้เว่ยขณะที่เส้นทางบันเทิงของหยวนปิงเหยียนค่อนข้างแย่ เพราะล่าสุดมีรายงานว่าแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Dior ก็ take action ทันทีได้ลบโพสต์พรีเซนเตอร์ของหยวนปิงเหยียนออกจากเวยปอแล้ว ทางนี้ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดของหยวนปิงเหยียนมีรายงานว่าทางผู้ผลิตซีรีส์ Fox Fairy Little Matchmaker Moon Red นักแสดงนำอย่างมี่กงจุนที่เพิ่งเริ่มถ่ายทำได้ประกาศถอดหยวนปิงเหยียนออกจากซีรีส์เรื่องนี้แล้ว และจะหานักแสดงใหม่มาแทน